I used to hear the voice I go walking through the jungle, listen what I'm searching for. When I just think I can hold it, it gone.
จะหลับอ่ะลืมฟัง หลับเลย
สวัสดีครับทริปนี้เราก็จะไปเที่ยวโบลาเว่นกันนะครับทริปนี้เราก็ใช้บริการเป็นของ Natural Walkway นะครับ
ให้เขาไปยัง
อย่าวิ่งนะ อย่าวิ่งนะ อย่าวิ่งนะ
พอเขาไม่มีพาสปอร์ตปุ๊บเขาก็ไปไหนไม่ได้
จุดแรกเราก็มาเริ่มที่ไฮไลท์กันเลยนะครับ เป็น zipline ตาดฟานนะครับ ก็เป็น zipline ที่สูงที่สุดของลาวนะครับ แล้วก็ความยาวประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ route ที่หนึ่ง
เดี๋ยวนี่อะไรใบไม่เอาความ
ประกัน
เป็นไงครับนักกีฬาวันนี้ที่เราจะมาเล่น zipline กัน
สบายมาก ข้าวยังไม่ได้ทานเลยครับ จะไหวไหม
เป็นบรรยากาศของน้ำตกตาดฟานครับ บริเวณที่เราจะเล่น zipline โหนข้ามไป
สวยสวย หนึ่งสองสาม ภูมิใจในทุกคนมาก
ไปดับอยู่ด้าน
มือบังหน้าเพื่อน
ครับ ถามสิมึงถาม
ไม่ไม่ต้องพูดอะไรมึงก็พงเงินพงเงินปากเฉยๆแล้วมึงก็ไปพากเอา
มาถึงเราก็จะไปลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ใส่ชุด safety จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะ พามาสอน วิธีใช้อุปกรณ์คร่าวๆนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม ขึ้นไปเล่น zipline กัน
ตัวกำลังเยอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่พร้อมเลย
มันต้อง
ใจเต้นแรงมากตอนนี้
อุ้ยเท่เท่กว่าคิว
ผมรบกวนคือ นั่นแหละยังไงก็ต้องเล่นแหละแต่ขอพร้อมก่อนได้ไหม
พยายามกัน
โอ้ย
เฮ้ยมึงไม่มีหรอกพร้อมอ่ะมึงไปเลย
เยอะครับยังรอครับพี่
เออ
เออเราเป็น
เดี๋ยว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 ตกลงกัน
หน้างานจริงนี่ใช้ได้เลยครับ แต่เรามากันถึงขนาดนี้ก็ ถอยไม่ได้ครับ
น้ำเอาน้ำไปไกลเชือก
ครับหลังจากที่เราเล่น zipline กันจบแล้ว เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกหลังเล่น zipline จบ
หันหลังอย่างเงี้ยอยากเล่นใหม่ครับ
นี่น้องพลอยเป็นไงบ้างครับ
อยากเล่นอีก
อ่า
อยากได้คลิปใหม่
ต้องหันหน้ามาอย่างนี้สวย
ครับพี่เมื่อกี้
กล้องนี้
ถึงว่าหันหน้าไปน้ำตกเหรอ
เอาให้ เอาให้เขาถือ GoPro ให้
เป็นไงบ้างครับ zipline เมื่อกี้สนุกไหมครับ
เชียร์เพื่อนก็มีความสุข สนุกมากเลยค่ะ ใช่ไหม
สุดยอดรู้สึกหลังเล่น zipline ครับ
ครั้งแรกครั้งแรกโอเคเลยโอเคโอเค
เหมือนตื่นเหมือนนอนอยู่หลังบ้าน
นี้ถือว่าราชินีร้อยท่าของเรา
บ้านมึงสูงมากค่ะ
ด้านมากกูบอกให้ไปมาที่จังกู
ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ zipline ตาดฟานสนุกมากครับใครมาก็ต้องลองสักครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแลนด์มาร์คต่อไปนะครับเป็นน้ำตกตาดเยือง ก็จะอยู่ไม่ไกลมากนะครับจากตาดฟานขับรถประมาณ สิบนาทีนะครับ
แล้วก็ในคลิปว่าทำตา
ตาแปลว่าอะไร
มีให้ความรู้ด้วยครับ
ตาแปลว่าอะไร
ตาด
นี้เราจะมาเสนอคำว่า
ว่าน้ำตา
แตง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 
ทีนี้ก็จอดรถแล้วก็เดินเข้าไปก็ถึงน้ำตกเลยนะครับ ส่วนทางไปน้ำตกก็จะเดินลงบันไดนิดหน่อยครับโดยก่อนทางลงน้ำตกเนี่ยเราก็จะมีร้านอาหารนะครับแล้วก็เป็นร้านค้าขายของฝาก ก็แนะนำร้านส้มตำก่อนลงน้ำตกซ้ายมือ ใครตามมาก็แวะมาโดนกันได้นะครับร้านนี้ ก็น้ำตกตาดเยืองนะครับชั้นข้างบนก็จะเป็นลำธารแล้วก็มีลานให้ลงไปเดินเล่นได้นะครับ แล้วก็เดินต่อลงบันไดไปอีกนิดหน่อยครับ เราก็จะไปเจอกับ ความอลังการของน้ำตกตาดเยืองนะครับผม
โอ้
ก็เป็นอีกที่นะครับที่คนนิยมมาถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับกับน้ำตกตาดเยือง ส่วนถ้าใครไม่อยากเปียกมากก็อาจจะพกเป็นเสื้อกันฝนติดมาได้นะครับ
นี่คือทัวร์ทรชนนะครับ ไปไหนเมฆก็ก่อตัวนะครับสูตรเดิมกับแก๊งติดเขาของพวกเรา ไปไหนก็ฝนต้องลง โอ้ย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 
ตอนนี้ก็ถึงโฮมสเตย์แล้วนะครับ พร้อมกับฝนที่มาถึงพร้อมเราเหมือนกัน ก็จัดเตรียมสัมภาระแล้วก็เปลี่ยนชุด เตรียมลุยขึ้นไปที่โบลาเว่นกันนะครับ
ซ้อมซ้อมซ้อมประสบภัยหนีวิ่งเลย
เมื่อพร้อมนะครับก็จะมีรถมารับเราไปที่ทางเข้านะครับไปส่งที่จุดปล่อยตัว
อุ้ยมึงมันอยู่แค่ตรงนี้เองเนาะ
ลิงกินน้ำอ่ะ
ทำไมมันอยู่แค่ตรงนี้อ่ะ ใช่หรอ มีสองโมงเห็นไหม มันย้าย
ตามเรามาเห็นไหมเนี่ยมันตามเรามาเรื่อยๆ
นัก
เพื่อชีพ
นักกีฬาทุกคน น้ำเราจะแบกเป็นแพ็คเลยไหม
นี่เลยนี่เลย
โอเค ปัดกัน
ได้อยู่
อุ้ย
ร้อยเมตรแรก
เราช่วยเราช่วยหนึ่งขวดได้ไหม
เอาต้องเอาถุงขาด
ถ้าเราถ้าเรา
อ๋อเดี๋ยวมันขาด
ใช่
แม่ของของจริงนี่ไงสี่
นะครับ เรามาถึงจุดเริ่มเดิน
โอ้ยใครตัวกูมา
กับฝนที่ยังไม่หยุด
ยัง
อยากไปยืนข้างบน
ยังไม่หมดขวด
เอ้า อยากไปเกาหลีอ่ะ
<laughs>
สามแล้ว
ครบแล้วเอามาครบแล้ว
สามได้มา
เอามาครบแล้ว
สี่เราเนี่ย
ใช่
ที่เหลือ
เฮ้ยทุกท่าน ถ่ายรูปหมู่ ขอบคุณครับ ไป
เอาลงไหม
ไม่เอา
จะได้ดูกล้องไหม
ไม่เอา ได้อยู่
ครับก็ได้เวลาเริ่ม เดิน ขึ้นไปโบลาเวนกันนะครับเราก็เริ่มออกตัวประมาณ บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ระยะทางก็ประมาณสามโลนิดๆเกือบสี่โลครับตอนเริ่มเดินนี่ ฝนก็ยิ่งตกลงมาเรื่อยๆนะครับ
นะครับเดินมาได้ประมาณ สิบนาที
ร้อยเมตร
ฟ้าก็เริ่ม ฟ้าก็เริ่มหยุดละ ถือว่าเป็นการเป็นการต้อนรับกันอย่างชุ่มฉ่ำนะฮะกับโบลาเว่นของเรา
คือปัญหาของทีมเราเนี่ยตอนนี้นะครับคือ ไปที่ไหนมันต้องมีเพศภัยตามไปทุกที่เลยนะ แก้ไม่ตรงจริงๆอย่างฝนตกเนี่ย โดนจนชินนะครับ ลงรถก็เมฆขึ้นทุกที่แหละ คุณ อธิบายดิเม็ดนี้คือเม็ดอะไร
นี่ครับต้องเป็นเม็ด
โอ้ยเหี้ยลืม
เรียกว่าเม็ดเชอรี่
อ่า
สีแดงๆเก็บมาปุ๊บแล้วก็มาตาก
มันกินได้ไหมครับพี่แค่แบบ
ใช่ไหมครับ
เป็นเม็ดสุกๆเนี่ย
อ่ากินได้อยู่
อ๋อ
เม็ดแดงใช่ไหม
สุกยัง
นี่เม็ดกินได้
อ่าชิมดิชิมดิ
เชอรี่
ชิมดิ อ่ะ ผล ไหน ก็ฝาดฝาดดิ
ในข้างในมันจะผมพี่
อันนี้ชิมเป็นหมู่คณะเลย
ต้นสีเขียวลูกสีแดงอ่ะหวานเฮ้ยเออหวานได้เหรอ
หวานเป็นเชอรี่ไง
เขาจะมาไล่จับเราหรือเปล่า
ไอโบเด็ดไปแล้วเมื่อกี้
อร่อยว่ะ
เขาสัมภาษณ์พี่เขาแล้ว ไม่ใช่ของเขา
ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับทางก็ไม่ชันมาก เดินสบายเลยครับ
ถ่ายแบบ full frame เปิดป่ายังมึงอ่ะ
ฮัลโหล
นั่น ซ้ำซ้ำรอย
ยิงน้ำดื่ม ล้างตีนก็ขวด
ก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรแรกก็ยังเดินเรื่อยๆอยู่นะครับ เหมือนเราเดินผ่านไร่กาแฟของใครสักคนนะครับ แล้วก็จะมีบางช่วงที่เราต้องข้ามน้ำเป็นระยะระยะนะครับ ช่วงที่พวกเราไปก็เป็นต้นเดือนตุลานะครับประมาณวันที่สิบก็ ถือว่ายังมีน้ำอยู่ครับยังไม่แห้ง
อันนี้ผู้ช่วยชีวิตเรานะครับพี่สุ เสบียงทั้งชีวิตเราอยู่ที่พี่เขานะครับ พี่สุบอกว่าครึ่งทางละ ครึ่งทางครึ่งทาง
จริงเหรอพี่
ครึ่งทางละ อ่าเป็นไง
แต่ว่าต้องขึ้นเขาอีกหนึ่งลูก
เออเดี๋ยวขึ้นเขาลูกสุดท้าย แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเขาเลยเฮียอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเขาเอาเขามาลงนี่
ที่นี่เลี้ยวซ้ายพี่ถึง
อ่า
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเรา เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ทางที่เดินผ่านมาก็ถือว่าไม่ยากครับ ก็ ใช้ใจไม่หลอกกันเนี่ยมือใหม่มาได้สบายมาก ซึ่งส่วนใหญ่ เพื่อนๆก็จะแนะนำให้มาหน้าฝนนะครับที่โบลาเวน เรามานี่ก็ช่วงปลายๆละ
พอดีลูกหาบก็ขึ้นขึ้นไปช้ามีฝนตกติดฝน
ได้กินอย่างอื่นก่อน
ก็ พี่เต็นท์ข้างๆขออนุญาตเอ่ยนามถึงนะครับพวกพี่หมูนะ คัดเลยคัดเลยจำชื่อไม่ได้พี่โกไอยพี่เก๋ พี่เขาเห็นสภาพพวกผม <laughs> ไม่มีเฮียอะไรกันเลยมี tarp อันนึงแล้วนั่งกันอยู่เก้าคน ไม่มีข้าวกิน หันมาน้องกินข้าวยังกระทุ่ม <laughs> ไม่มีอะไรกินเลยครับพี่ อ่ะเอาหมูไป แล้วเออไม่มีกระทะเลยเอากระทะไป เอามีเครื่องปรุงยังเอาจานไปให้หมดเอาไปเลย ฝากความคิดถึงถึงพี่เก๋และพี่หมูมาณที่นี้นะครับพี่ social influ มาก
เดินต่อมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ชั่วโมงกว่าเนี่ยเพิ่งเจอเนินแรกนะ แล้วก็พี่สตาฟเราบอกว่าเดี๋ยวซ้ายหน้าเนี่ยเดี๋ยวซ้ายปุ๊บ เราจะถึงที่ราบบริเวณละ
ถ้าเลี้ยวซ้ายเราไม่เจอทุกคนร่วมกันประนามนะครับ <laughs> ถือว่าโกหกซึ่งหน้า เลี้ยวซ้าย <laughs> นะครับ แลนด์มาร์คที่จะทำให้เราเห็นก็คือ หินรูปกันดั้มนะครับตัวนี้
เหรอ
<laughs> กูตั้งให้เองแหละ
หินรูปฉลามป่ะ
ต่อไปเขาก็จะเป็นหินกันดั้มตามกูกัน
มันยังไม่เจอเลี้ยวซ้ายเลยเนี่ย
<laughs> อุ้ยข้างบนไม่เปียก
แบกเบียร์ขึ้นมาขายมากเลย นั่น
ว้าว ในที่สุดนะครับ พวกเราก็ขึ้นมาถึง ที่ราบบลเว่นนะฮะ แล้วเราก็ขึ้นมาเจอตลาดบลเว่น <laughs>
มีเซเว่นครับผม ซ้าย
อ้าว
จักบาทจะซื้อ
<laughs>
มีน้ำ
อุ้ยเหี้ยเหยียบมดมา เบียร์ป่องเท่าไหร่ฮะ อ๋อสามหมื่นห้าถามไว้ก่อน สองแสนโอ้ขอบคุณครับพ่อ
นี่ครับผม
ขอบคุณครับพ่อแสนหนึ่งนะฮะพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเซ็นเช็คให้
เอ้ยปล่อยเงินกู้หรือเปล่า
คนละแสนคนละแสนขอบคุณครับพ่อ โอ้ขอบคุณหลายๆ
พี่มีแล้วพี่
อ่า อันเนี้ยผมมีเงินอยู่แสนหนึ่ง
ได้สาม
ผมเอาเบียร์หมดเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
เขาที่เขาเขาไอ้สแกนจ่ายหรือเปล่า
สักพัก
เงินจะไม่พอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นิชาลื้อกระเป๋าเดี๋ยวพี่เอาคืนให้ อุ้ยตรงนี้แสงสวยเนี่ย ทำไมควันขึ้นวะ เราแบ่งปันความสุขครับ เพราะพี่แบกกับข้าวพวกผมครับ <laughs> เอา โอ้ยโบแสงสวยว่ะ ทำไมควันออกตัวกูวะ อุ้ยเฮียฟอดเลย
โดนปล้นละหมดละตังค์
Cheers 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 ฮะ
แดด
ทางดี
ชอแชง
มีเซเว่น แต่ตอนเนี้ยไม่มีที่นอน <laughs> ไปหาที่กางเต็นท์ก่อน
ในที่สุดพวกเราก็เดินขึ้นมาถึง พื้นที่ลานกางเต็นท์ของที่ราบโบลาเว่นนะครับ ก็จะเป็น ทุ่งหญ้านะครับ สมชื่อกับที่ราบโบลาเว่นนะฮะ แล้วก็จะมี เห็นดอกหงอนนาคแวบๆนะครับ ในความรู้สึกเหมือนข้างบนภูสอยดาวบ้านเราเลย
ของดี
เลยไปพอดี อ่า
สุดท้าย
เราก็เดินตามพิสุหาแคมป์ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ มีฉากหนังชีวิตนิดหน่อย ขึ้นมาแล้ว หาไม่เจอว่า tarp กลางอยู่ไหนครับตอนนี้ แล้วเดินมาสองโลแล้วมั้งเนี่ย
โดนหลอก
ก็สรุปเดินเลยแคมป์นะครับ ความจริงคือเราเดินมาเนี่ย ซ้ายมือนิดเดียวก็เจอแล้ว แต่ว่าเราเดินโค้งไปถึงทางฝั่งต้นไม้ปีศาจนะครับทางนู้นด้านหลัง ก็ อย่างน้อยก็ได้เดินเล่นครับ
อ้าวหายไปไหนอีกแก๊ง
ก็วันนี้ถือว่าเราสำเร็จภารกิจนะครับ ก็ตั้งแคมป์เตรียมตัวจะ พักผ่อน รับประทานอาหารเย็นกัน แล้วก็โชคดีนะครับที่ ฝนหยุดตอนเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะ ไม่งั้นก็ถ้า ฝนตกระหว่างตั้งแคมป์นี่บอกเลยว่า งานหยาบแน่นอน พรุ่งนี้เช้าเราก็จะ เดินไปที่น้ำตกตาดขมึดกันต่อนะครับ ก็จะเป็นอีกไฮไลท์ของที่บริเวณ
หมออ่ะ
เอาเอาแมทก่อน
มายืมแปดอัน มากางข้างหน้าให้ได้หน้าบ้าน
แปดอัน
อันนี้เขาอัดอยู่ปะ ใช่
เบียร์เหลืออยู่เหลืออยู่
หมดยังหมดยัง
มีอยู่สองเอง
ไอ้ก็ล่ะไอ้ก็ล่ะ
แล้วมันเหลืออีก ไม่
จักป๋อง
อีกสาม
เหลือกี่ป๋อง
เหลือห้า
สามนี่ห้า
ห้าป๋องเท่าไหร่
ของพี่มีอีกสามมันเหลือห้าเอามาอีกเอามาอีกสามไป
เอาไปเลยห้าพอ
สามแสนหนึ่ง
สามแสนนะ
สามแสนหนึ่ง
สี่แถมหนึ่งห้า
หมดไหมเนี่ย หมดอยู่แล้ว อ่ะสองแสนฮะขอบคุณครับ นี่ขายถึงกี่โมงเนี่ย
จะกลับแล้วค่ะ
เนี่ยบอกจะกลับจะกลับเดินวนกันสามรอบแล้วเนี่ย มีเดี๋ยวก็มา
แขกเป็นห่วงเรื่องเบียร์หมด
เข้าสู่เช้าวันที่สองนะครับ เมื่อคืนเราค้างกันบนโบลาเว่น แต่ว่าก็ ไม่มีน้ำท่วมนะครับถือว่า พื้นที่เขาระบายน้ำดีอยู่ ส่วนช่วงหัวค่ำเนี่ยอากาศประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศานะครับ แต่พอกลางคืนเนี่ยตอนนอนไปก็เริ่มเย็นลงน่าจะประมาณสิบต้นๆก็ตารางการเดินทางของเราวันนี้นะครับ เราจะเดินจาก พื้นที่กลางเต็นท์โบลาเว่นเนี่ย ลงไปที่น้ำตกตาดขมึดนะครับ ระยะทางเนี่ยไม่ค่อยไกลมากแต่ว่า ปัญหาจะเป็นเรื่องความชัน ก็ทั้งสตาฟทั้งลูกหาบก็ขู่ไว้เยอะครับบอก โอ้นี่เดินหนักมากเลยนะไอ้หนุ่มระวังด้วย นี้ช่วงลงน้ำตกช่วงแรกนะครับ ดิ่งยาว เอาไม้ค้ำไปข้างล่างไง ก็ตามภาพครับ ลงอย่างเดียว ซึ่งจุดแรกเนี่ยเราต้องไป drop กระเป๋าไว้ตรงกลางทางนะครับ จากนั้นก็คือเดินลงไปต่อ ที่น้ำตกตาดขมึด ซึ่งหลังจากเราทำภารกิจที่น้ำตกเสร็จ ก็ต้องเดินย้อนกลับมาเอากระเป๋าทางเดิม ไปกลับจากจุดวางกระเป๋าก็จะประมาณสี่กิโลนะครับ โดยเส้นไปน้ำตกเนี่ย ก็ทางจะค่อนข้างแคบนะครับแล้วก็เป็น ทางลงที่ต้องใช้ความระมัดระวังเยอะ เพราะฉะนั้นก็จะติดหน่อย
เที่ยงปักสายปักบ่ายปัก
ครับผมเฮ้ยแต่เราก็ทำยอดได้อยู่นะ
อดอยากปากแห้งมาจากไหนวะ
สวัสดีครับคุณเกสรตัวผู้
คุณหิวข้าว
กินข้าวล่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อ นี่พี่ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด เป็นไงบ้างครับ
สภาพ ล่าสุดไปแล้วครับ
อ้าวไปแล้วรองเท้า
ทำไมมันยิ้มอย่างนั้นล่ะ อุ๊ยอุ๊ยต้องปิดยี่ห้อไหมเนี่ย
วางสัมภาระเสร็จก็ เดินลงกันต่อนะครับ เพื่อไปที่น้ำตก ความชันก็ตามภาพเลยครับ คิดไม่ออกก็ประมาณเขาหลวงสุโขทัยนั่นแหละ แต่ว่าส่วนตัวจะรู้สึกว่าเดินง่ายกว่าเขาหลวงนิดนึงนะครับ เพราะว่า ทางจะเป็นหินเนาะมันก็จะคล้ายๆสเต็ปบันได อย่างน้อยก็ ไม่ลื่นเนินแบบเขาหลวง
โอ้
ตอนลงที่ตอนขึ้น
โหเป็นสถานที่ที่มาแล้วไม่อยากกลับเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าต้องเดินกลับขึ้นไป <laughs> ตอนนี้เรา หลังจากจุดวางกระเป๋าก็ลงมาอีกประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ ก็ยังลงต่อไป โอ้ยลื่นลื่นลื่นยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มึงมึงมาทุกช็อตเลยเนี่ย
กรรมการไม่ตัดคะแนน <laughs> โทษทีโทษที
มึงโผล่มาไหนมีทุกช็อตเลย
ก็เมื่อกี้จะเป็น จุดกลางทางตอนเราลงไปน้ำตกนะครับ ก็จะเป็นต้นไทรใหญ่ แลนด์มาร์กบอกว่าใกล้ถึงละ อีกครึ่งทางนิดเดียว
นี่ปิดท้ายเหรอ เอามา
ในที่สุดพวกเราก็มาถึงที่บริเวณน้ำตกตาดขมึดนะครับ จุดนี้ก็จะมีของขายพวกกาแฟมีส้มตำไก่ย่างนะครับ ก็มาถึงก็นั่งพักเติมพลังก่อนที่จะไป ถ่ายรูปคู่กับน้ำตกกันได้นะครับ ในจุดนี้
น้ำตกเหรอ
ว่าไงเพื่อน
สบายจังเลย โอ้ยให้สามพลเว้นเลยไม่รู้สึกเลย
สัมผัสความสวยงามของน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของจริงก็ถือว่า เป็นน้ำตกที่ใหญ่มากนะครับ วิวอลังการเลยทีเดียว ขากลับเราก็กลับทางเดิมนะครับไต่
เอ้ยสัตว์อย่าแดกเดี๋ยวพยาธิแดก
ไต่ความชันกลับมาเรื่อยๆนะครับ ก็เดินไม่ยากมากครับอย่างน้อยมันก็ไม่ค่อยลื่นนะเป็นขากลับ ส่วน ระหว่างทางตรงจุดวางเป้เราก็จะมีน้ำตก น่าจะตาดเสือนะครับก็จะมีที่เล่นน้ำอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน ตรงนี้น้ำน่าเล่นมากครับ ก็ตอนนี้เราเดินมาใกล้จะถึง ทางออกที่จะ มีรถมารับเรานะครับ ก่อนกลับก็ยัง ฝนก็ตกส่งท้ายให้เรานะครับตอนนี้ชุ่มฉ่ำมากขากลับ หนักกว่าขามาอีกครับ
เป็นไงบ้างครับ
ยอด
สดชื่นหน่อยเพื่อนรับฝนหน่อยรับฝนหน่อย
มากเลยครับ
เราก็มาถึงทางออกของที่ราบสูงโบลาเว่นกันแล้วนะฮะโอ้ยเหี้ย ขาไปฝนตก ขากลับเอาคืนตกต่อ <laughs>
ในที่สุดเราก็ ผ่านการผจญภัยกับ โบลาเว่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนทักมาถามหลายคนนะครับว่าเป็นไงบ้างก็ มาเลยครับถือว่า สนุกมากกับลาวใต้นะครับตั้งแต่ตาดฟานเป็นต้นมาถึงโบลาเว่น ก็ถือว่าเป็นทริปที่มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่เล่นซิปไลน์เที่ยวน้ำตกเดินป่าตั้งแคมป์ ปิดท้ายมีโฮมสเตย์คืนหนึ่ง ก็มีโอกาสก็จองทริปมาได้ครับ หรือใครอยาก advance กว่านั้นก็ มาเองก็ผมเห็นมีเช่ามอเตอร์ไซค์จาก ปากเซครับขี่มา วันนี้ก็ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ พยายามจะ ตัดคลิปให้ไวขึ้น แล้วก็จะเอาคลิปเก่าๆมาลงตัดใหม่ด้วยครับ ขอบคุณมากครับผมที่รับชมติดตามกันมา แล้วเจอกันทริปถัดไปนะครับผม
นี่ ค่าจ้างค่าจ้าง แถวนี้เขาไปเที่ยวไหนกันนะไม่ต้องขอบคุณ อ๋อ
วัยวัยรุ่นลาวไปเที่ยวไหนกันครับเนี่ย
เออ
สัมภาษณ์หน่อยครับ
มีมีแบบร้องเพลงไหมร้องเพลง ตรงไหนตรงไหนอ๋อ
สาวๆวัยรุ่นเขาไปเที่ยวไหนกันครับตอนนี้
อ่า
ทางปักสองเลยครับ
อ๋อตรงนู้นเหรอ
ใช่
อ่า